ครับเจ้า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเรานะฮะตัวนี้เป็นเอ่อ limited Country Treakking นะครับมีหนึ่งในสองร้อยคันนะครับก็ตัวนี้ผมจองไปตั้งแต่รถยังไม่เปิดตัวเลยนะฮะเขาก็มี limited มีสีนี้แล้วก็สีแดงนะครับสีแดงก็จะแต่งอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Country Treakking นะครับด้านข้างนะฮะมีเอ่อเป็นตัวที่วาง เอ่อมันเป็นเก้าอี้นะครับหรือใส่เบ็ดตกปลาอะไรก็ได้นะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเก้าอี้ของคิตาโกะนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็มีทั้งหมดของแต่งที่เพิ่มมาจากตัวปกติก็ยี่สิบสองรายการนะครับก็จะเป็นพวกนะฮะกันเอ่อพวกกันกันรอยต่างๆเนี่ยนะครับ กันรอยตรงนี้นะฮะวางของได้นะครับ เอ่อแหลกไฟหน้านะครับ แล้วก็การ์ด ตัวนี้นะฮะ การ์ด Handlebar Buster นะครับ พวก เอช ทู ซี นะฮะต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้นะฮะรองคันเบรกนะครับ แล้วก็ อะไรอีก นะฮะ ก็เป็นพวกคันไอ้แป้นรองคันเกียร์ฝั่งนี้นะครับ คันนี้ก็สายจอดนะฮะวิ่งมา เจ็ดร้อยกว่าโลแล้วนะครับสองปีกว่านะฮะ นี่ก็ เดี๋ยวจะเอามาจะออกทริป ไปภาคเหนือนะครับคือ คลับเฮาส์ของเพชรบุรีนะฮะพรนุภาพนะครับเขาจัดทริปไปนะฮะเขาขนรถไปให้นะครับมีรถ เออเขาเขาขนมอเตอร์ไซค์ไปให้นะฮะเราก็ไปขี่กันอยู่ที่นู่นนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับที่ที่ว่าเป็นเอ่อลูก ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับชัก ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะฮะ ตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับก็เป็นตัวใหม่เป็นชักยาวขึ้นนะครับแต่เป็นลูกไซส์ห้าสิบมิลนะฮะ ชักยาวกว่าเดิม ก็ เรื่องพละกำลังนะครับคันนี้ก็เออด้วยความที่ว่าท่อไอเสียเนี่ยของเขาต้องยกยาว ยกยกหนีน้ำนะฮะมันเลยต้องยาวนะฮะแล้วก็ ท่อไอดีนะครับก็ยาวนะฮะหนีน้ำนู่นกรองอากาศอยู่ในนู่นนะครับ camshaft ก็ไม่เหมือนกับตัว ซี หนึ่งสองห้า หรือว่า Monkey นะฮะ จะเป็น cam ที่เน้นแรงบิดรอบต้นมากกว่านะครับ ก็ ยางนะฮะยางเป็นขนาดเอ่อเป็นขอบสิบเจ็ดหน้าหลังนะครับแต่ว่าเป็นขนาด แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนะฮะทั้งหน้าและหลังเท่ากันเลยนะครับก็ตีซะว่าประมาณสองจุดเจ็ดห้า นะฮะ สองจุดเจ็ดห้า ขอบสิบเจ็ดนะครับหน้าหลังเท่ากันรู้สึกว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยหน้ามันจะขืนๆนิดนึงด้วยความที่ยางมันใหญ่และยางมันไซส์เท่ากันนะครับแต่ว่าที่เขาใส่มาไซส์เท่ากันเนี่ยผมก็คิดว่าเพราะว่าเขาว่าเผื่อว่าเวลา ไปรั่วอยู่ในป่านะฮะเราจะได้พกยางในเนี่ยยางในมันจะใช้สลับกันได้ยางนอกมันก็ใช้สลับกันได้ทั้งหน้าและหลังอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า สำหรับผม ผมใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะฮะก็อยากให้รถมันเลี้ยวซอกแซกไวๆนะครับตอนนี้ผมก็สั่งเป็นยางมิชลินอนาคีนะฮะไซส์เล็กลงกว่าเดิมเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็จริงๆคันนี้ก็ อยากจะเก็บไว้เดิมๆมากกว่านะครับไม่อยากไปแต่งอะไรมากนะฮะก็มีแค่สั่งจานหน้ามานะครับเป็นเป็นเอ่อของแบรนด์เอ่อตู่ปากน้ำนะฮะ แต่ว่าเขาทำเป็นพรีเมียมนะครับเนื้อจานใหญ่นะฮะจานหนาประมาณ สี่จุดห้า มิลนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ตีแบรนด์คามูอินะฮะเป็นแบรนด์ Seven Speed แต่เป็นพรีเมียมนะครับสองห้า Country Treakking Limited นะครับ ในสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับคันนี้นะฮะที่เขาเอ่อเสริมขึ้นมาจากของเดิมนะครับก็มีที่เป็นโช้คหลังนะฮะเป็น Racing Boss นะครับตัวนี้นะฮะ เอ่อค่อนข้างจะนุ่มนวลเลยทีเดียวนะครับก็ ขดสปริงค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะห่างนะฮะและขดเล็กนะครับก็นุ่มนวลแต่ว่าเหมาะกับการขี่คนเดียวนะครับถ้าซ้อนสองหรือบรรทุกสัมภาระเยอะเนี่ย ก็ต้องปรับ preload เข้ามานิดเยอะๆแต่ถ้าปรับเยอะแล้วสปริงมันจะดิ้นนะฮะมันจะมา เอ่อ กัด กินตรงโช้คนี่นะครับก็ ประมาณนี้นะฮะก็ทางที่ดีก็อย่าไปบรรทุกมันเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนช่วงล่างด้านหน้านะฮะเขาก็ปรับ ระยะยุบมานะครับให้มันมากกว่าเดิมรู้สึกจะเป็นหนึ่งร้อยสิบมิลหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ สิ่งที่ดีสำหรับ ซี ที ก็คืออัตราเอ่ออัตราเร่งในช่วงต้นค่อนข้างดีนะครับดีกว่าเวฟปกตินะฮะแล้วก็ ระยะยุบของช่วงล่างที่มากกว่านะครับช่วงล่างนิ่มนวลกว่านะฮะขับ เออผมว่านุ่มนวลดีนะครับผมชอบนะฮะยกเว้นว่ายางมันใหญ่ไปสักนิดหนึ่งแล้วก็น้ำหนักรถกับของที่มันแต่งเพิ่มขึ้นมานะฮะน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าทุกอย่างมันก็โอเคแน่นหนาดีนะครับส่วนเฟรมนะฮะรู้สึกเลยว่าตอนขี่เนี่ยเอ่อเฟรมเนี่ยมันแข็งแรงกว่าตัว ธรรมดานะฮะแข็งแรงกว่ารถธรรมดาทั่วไปปกตินะครับประมาณนี้นะฮะ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอ่อส่วนในกำลังของเครื่องยนต์นะฮะผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะอัตราเร่งอะไรพวกนี้นะครับก็ได้อยู่นะฮะแต่ว่าก็เอ่อความเร็วสูงสุดเนี่ยได้อยู่ประมาณประมาณ ประมาณร้อยหนึ่งนะครับหน้าไมล์นะฮะร้อยหนึ่งไม่เกินนี้ร้อยหนึ่ง ร้อยสองอะไรประมาณนี้นะครับก็ ถือว่า เอาจริงๆมันก็น้อยไปนิดนึงสำหรับผมนะฮะจริงๆผมก็อยากจะไปทำเพิ่มแต่คิดไปคิดมาก็เอาเท่านี้ดีกว่านะครับรถเดิมๆก็ขี่นุ่มนวลดีนะครับ